Death Valley หุบเขามรณะที่มีอากาศร้อนจนทอดไข่ดาวกินได้ใน 10 นาที Death Valley หรือหุบเขามรณะตั้งอยู่ทางตะวันออกของรัฐแคลิฟอร์เนียในสหรัฐอเมริกา มีความขึ้นชื่อเรื่องสภาพอากาศที่ร้อนจัดโดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อน ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ร้อนมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เนื่องจากสถานที่ตั้งเป็นหุบเขา จึงมีการแผ่กระจายความร้อนเป็นวงกว้าง จนมีคำพูดว่าสามารถทอดไข่ให้สุกได้ และก็มีนักท่องเที่ยวลองเอาไข่มาทอด ทั้งตอกลงบนดินและเตรียมกระทะกันมาจากที่บ้านเลยทีเดียว และเมื่อตอกไข่ลงไปบนหินหรือกระทะ รอประมาณ 10 นาทีเพื่อให้ไข่สุกแล้วทานเป็นอาหารได้เลย เมื่อเรื่องนี้แพร่หลายออกไป จึงมีคนแห่เอาไข่มาทอดกันมากมาย แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อนักท่องเที่ยวมาทอดไข่ ส่วนใหญ่จะตอกลงบนหิน แล้วก็ทิ้งซากไข่รวมทั้งเศษขยะเอาไว้อย่างนั้น จนเป็นภาพที่ดูน่าเกลียดและส่งกลิ่นเหม็นไปทั่ว เจ้าหน้าที่จึงสั่งห้ามไม่ให้นำไข่เข้ามาทอดอีกแล้ว และนี่คือ Death Valley หุบเขามรณะที่มีอากาศร้อนจนทอดไข่ดาวกินได้ใน 10 นาที ฟังจบแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องดีๆในครั้งต่อไปค่ะ